โอเค กลับมาแล้วอีกหนึ่งวิดีโอ วันนี้เราจะมาพูดถึงกล้องฟิล์มมันดีกว่า ไม่ได้พูดถึงมาตั้งนานแหละ เคยได้ยินไหม เวลาที่คนเขาบอกว่าถ่ายกล้องฟิล์มแล้วทำให้เราช้าลงนู่นนี่นู่นนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตาม appreciate รูปมากขึ้น ตั้งใจถ่ายมากขึ้นอะไรก็ตาม เราจะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องช้าลงถ้าเราถ่ายกล้องฟิล์ม ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่ auto focus หรือ manual focus หมดทุกอย่าง manual exposure หมดทุกอย่างอะไรอย่างนี้ มันสามารถถ่ายให้เร็วได้ หลายคนถ่ายแบบ manual focus แล้วกังวลว่าเฮ้ยต้องให้โฟกัสเป๊ะมากเลยนะ ไม่งั้นรูปจะเบลออะไรอย่างนี้ เราจะบอกว่ามันมีวิธีที่ทำให้ถ่ายรูป manual focus ได้อย่างมั่นใจและไม่หลุดโฟกัส และไม่ต้องโฟกัสเป๊ะขนาดนั้น ภาพก็จะไม่เบลอทำยังไงไปดูกันโอเค นี่คือกล้อง Nikon เอฟ เอ็ม ทู ของเราที่ใช้มานานแล้วเหมือนกัน หลังๆไม่ค่อยได้ใช้แล้ว พวกเลนส์ที่เป็นเลนส์ prime manual focus ต่างๆ ก็จะมี distance scale ให้เราเห็นข้างบน บนตัวเลนส์เลย วันนี้เราจะมาสอนว่า distance scale เนี่ยมันอ่านยังไงและใช้ยังไง และ zone focus คืออะไร ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องอธิบายถึง depth of field ก่อน นั่นก็คือระยะว่ามันลึกตื้นแค่ไหนสิ่งที่จะอยู่ในโฟกัสเนี่ยลึกตื้นแค่ไหน ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า พวกรูปถ่าย portrait mode ในมือถืออะไรพวกเนี้ย เวลาถ่ายแล้วมันจะทำให้ภาพ background ของข้างหลัง subject หรือข้างหลังคนน่ะเบลอขึ้น การที่ background ข้างหลังมันเบลอมากๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นภาพที่มี shallow depth of field ก็คือ depth of field มันบาง มันมีระยะทางไม่มาก ตื้นๆ ที่จะอยู่ในโฟกัสชัดๆ นั่นเอง วิธีที่จะถ่ายรูปได้ shallow depth of field หรือว่า depth of field บางๆ มากๆ ก็คือหนึ่งเลยใช้เลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างๆ อย่างเช่นเลนส์นี้ถ่ายด้วย เอฟ หนึ่งจุดแปด ไปเลย ยิ่งรูรับแสงเปิดกว้าง มันก็จะเบลอหลังได้มากขึ้น อันนี้พูดแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ได้พูดถึงเทคนิคอะไรมาก และ depth of field มันจะบางลงอีก ถ้าเกิดเราใช้เลนส์ที่มี focal length เยอะมากๆ อย่างอันนี้ ห้าสิบ มิลลิเมตร ห้าสิบ มิลลิเมตรที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ย จะเบลอหลังได้มากกว่า สามสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด คือภาพเรายิ่งซูมมากเท่าไหร่ ยิ่งมีความ telephoto มากเท่าไหร่ถ้า f stop เท่ากัน background ก็จะเบลอได้มากขึ้นอ้ออีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ภาพข้างหลังของเราเบลอมากหรือเบลอน้อยก็คือระยะโฟกัสของ subject ดูนะ ถ้าเกิดเราโฟกัสใกล้ๆแบบนี้ <laughs> โฟกัสลูกตา ข้างหลังก็จะเบลอมากขึ้นเห็นข้างหลังก็จะเบลอมากขึ้นเห็นไหม แต่ถ้าเราไปไกลๆ ภาพข้างหลังก็จะเบลอน้อยลงละ ยิ่งอยากได้ภาพเบลอหลังมาก ยิ่งถ่ายรูรับแสงกว้างๆ ยิ่งเข้ามาใกล้ๆ ยิ่งใช้เลนส์ซูมๆ จะได้ภาพที่เบลอหลังมาก แต่การที่ถ่ายด้วยรูรับแสงกว้างๆ และ depth of field บางๆ เนี่ย มันทำให้เราโฟกัสยากขึ้น เพราะเราต้องเป๊ะจริงๆ ฉะนั้นเวลาเราอยากจะถ่ายรูปที่ไม่อยากพลาด moment อะไรเนี่ย ไม่อยากมาเสียเวลา เฮ้ย นิ่งๆ นะ รอก่อน รอก่อน รอก่อนเอ้ย โฟกัสตรงหรือยัง โอเค ถ่ายฟึบอะไรอย่างนี้ มันมีวิธีอยู่ นั่นก็คือ Zone Focusing วิธีนี้เนี่ย ช่างภาพ สตรีท ใช้กันส่วนมากเลย เพราะว่า หนึ่งเลย ช่างภาพ สตรีท ไม่จำเป็นต้องมี shallow depth of field มาก เขาต้องการ capture environment รอบๆของ subject ด้วย ช่างภาพ สตรีท ส่วนมากก็เลยใช้เลนส์สัก ยี่สิบแปด มิลลิเมตรหรือ สามสิบห้า มิลลิเมตร แต่ช่างภาพ สตรีท ที่ถ่าย telephoto ก็มีนะ การ zone focusing คืออะไร ก็ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ เราต้องมาดูบนเลนส์ อย่างที่เราบอกแล้วนะ f stop เลขยิ่งน้อย รูรับแสงยิ่งกว้าง มันยิ่ง shallow depth of field แต่ถ้าเรา stop down ไปสมมติ F เท่าไหร่เนี่ย เอฟ แปด อย่างเนี้ย โดยตามหลักการที่เราอธิบายแล้ว พื้นที่จะอยู่ในโฟกัสก็จะมีมากขึ้น ทำให้เราไม่ต้องเล็งโฟกัสให้เป๊ะเท่าไหร่ ทีนี้มาดูกันว่าอ่าน distance scale บนเลนส์ยังไง โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าการอ่าน distance scale บนเลนส์เนี่ยอ่านยังไง ก็ดูเลขตรงนี้นะ จากที่เห็นก็คือ ยี่สิบสอง สิบหก สิบเอ็ด เนี่ยก็คือ หมายความว่าถ้าเกิดเราใช้ f ยี่สิบสอง สิบหก สิบเอ็ด อะไรพวกนี้ ระยะที่โฟกัสมันอยู่เท่าไหร่มั่ง สมมติเราอยู่ที่ f ยี่สิบสอง เลย ให้มันตรงกับเส้นนี้ เราก็โฟกัสไป สมมติโฟกัสที่ สอง เมตร มันก็จะบอกว่าถ้าเราอยู่ f ยี่สิบสอง เนี่ย ระยะที่จะอยู่ในโฟกัสก็มีตั้งแต่ เราก็ดูตามเลข ยี่สิบสอง ไป ห้า เมตร ถึง หนึ่งจุดสอง เมตรเลย อะไรแบบนี้ อะไรก็ตามที่จะอยู่ใน หนึ่งจุดสอง เมตร ขึ้นไปถึง ห้า เมตรเนี่ย อยู่ในโฟกัสหมดเลย ถ้าเราใช้ f ยี่สิบสอง แต่ f ยี่สิบสอง เนี่ยมันแคบมาก ถ้าเราแสงไม่พอใช่ไหม อยากจะปรับมาเป็นสัก f สิบเอ็ด ให้เลข สิบเอ็ด มันตรง นี่ตรงกับเส้นละ เราก็จะดูได้ว่า สมมติเราโฟกัสที่ หนึ่งจุดห้า เมตรอะ โฟกัสที่ สอง เมตรก็ได้ เราก็ดูเลข สิบเอ็ด ว่าถ้าเราใช้ f สิบเอ็ด โฟกัสที่ สอง เมตร ระยะให้อยู่ในโฟกัสก็คือนี่ดูตามเลข สิบเอ็ด ไป สาม เมตร ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ในพวกนี้ บางอันก็จะมีเลนส์ที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นสีๆดู เห็นไหมมีหลายสีตามนี้ สมมุติเราจะใช้ f แปด เลขแปดเป็นสีส้มอยู่นะ นี่จะปรับแสงหน่อย โอเค เลขแปดเป็นสีส้ม แล้วก็มาดูเลขสีส้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อาจจะมองยากหน่อยนะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ สมมุติเราใช้ เอฟ แปด โฟกัสที่ สอง เมตร โฟกัสที่ หนึ่งจุดห้า เมตรแล้วกัน ก็ดูว่าเลขแปดสีส้ม เส้นสีส้มอยู่นี่ โฟกัสที่ หนึ่งจุดห้า เมตร ก็จะมีสิ่งที่เข้าอยู่ในโฟกัสก็คือ อันที่อยู่ระหว่าง สอง เมตร ถึง ระหว่าง หนึ่ง กับ หนึ่งจุดห้า เมตร ก็กลายเป็นสัก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เมตร ถึง สอง เมตรเนี่ย จะอยู่ในโฟกัสหมด แล้วกล้องบางอันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้กล้อง ที แอล อาร์ Twin Lens Reflex ของเรา Distance Scale ก็จะอยู่บนนี้เลย อันนี้รูรับแสงกว้างสุดคือ เอฟ สามจุดห้า สมมุติเราตั้งไว้ที่ เอฟ แปด ใช่ไหมโฟกัสที่ สาม เมตร ก็มาดูเส้นของ เอฟ แปด ว่าอะไรที่อยู่ระหว่างสัก สองจุดหก เมตร ถึง สี่ เมตรเนี่ย จะอยู่ในโฟกัสหมดเลย ถ้าเกิดเราโฟกัสใกล้ๆ สัก สอง เมตร ดูซิ เอฟ แปด เราอยู่ในโฟกัสบ้าง ก็มีสัก หนึ่งจุดเจ็ด กว่าๆเมตร ถึงสัก สองจุดสาม เมตร มันก็กะระยะเอานะ และนั่นก็คือการ zone focus
โอเค และนั่นก็คือการใช้ Zone Focusing มันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง ไม่ใช่ข้อแม้ มันเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราจะ Zone Focusing ให้ได้ Depth of Field กว้างๆ แล้วเนี่ย มันต้องใช้รูรับแสงที่ค่อนข้างแคบพอสมควร ฉะนั้นมันต้องการใช้แสงเยอะ เพราะว่ารูรับแสงแคบใช่ไหม เพื่อที่จะให้ได้ไม่มี motion blur ของ subject มาก เราต้องใช้ shutter speed ที่เร็ว แต่ถ้ารูรับแสงแคบ แสดงว่าแสงเข้ามาน้อย shutter speed เร็ว ก็คือเปิดรับแสงน้อยอีก ถ่ายตอนกลางคืนอาจจะยากหน่อย หรือถ่ายที่ในร่มอาจจะยากหน่อย มีวิธีที่จะทำได้ก็คือใช้ ไอ เอส โอ ของฟิล์มสูงๆ ถ้าเกิดใครไม่มีฟิล์มที่ ไอ เอส โอ สูง เราเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการ push ฟิล์มไปแล้ว กดดูตรงนี้ได้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะถ่าย manual เป็น มันไม่ยากอย่างที่คิดเลย เราจะทำวิดีโออธิบาย exposure triangle ให้ ความสัมพันธ์ระหว่าง ไอ เอส โอ shutter speed และรูรับแสงคือ f-stop นั่นเอง กดดูตรงนี้ได้เหมือนกัน เราจะรีบทำวิดีโอ อาจจะยังไม่มีตอนนี้นะ โอเค มีแล้วแหละ <laughs> โอเค และนั่นก็คือวิดีโอนี้ Zone Focusing มันไม่ได้ยากเลย ถ้าเรากะระยะเป็น เราต้องดูคร่าวๆว่า หนึ่ง เมตรคือเท่าไหร่นะ เมตรครึ่งคือเท่าไหร่นะ ต้องกะให้เป็นก่อน ลองเอาตลับเมตรอะไรงี้มากางดูก็ได้ เพื่อจะได้รู้ว่าจะได้เห็นภาพว่า โอเค เท่านี้นะคือหนึ่งเมตร เท่านี้นะคือเมตรครึ่ง เท่านี้คือสองเมตร ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้ และถ้าวิดีโอนี้ได้ให้อะไรใหม่ๆ หรือว่าความรู้ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดไลค์หรือ subscribe ก็ได้ แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้า